สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูตั๊ก วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้ครูตั๊กจะมาสอนเรื่องอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้คือ เรื่อง Password ตั้งอย่างไรให้ปลอดภัย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เข้าใจหลักการตั้งรหัสผ่าน สอง ตั้งรหัสผ่านของตนเองได้อย่างปลอดภัย สาม เห็นความสำคัญในการใช้งานเทคโนโลยีของกับตัวชี้วัดที่ ว สี่จุดสอง ป หกทับสี่ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัย เข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของตน เคารพในสิทธิของผู้อื่น แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสม ความสำคัญของ Password รหัสผ่านเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้งาน หรือในระบบที่ต้องการความปลอดภัย หากผู้ใช้งานไม่ให้ความสำคัญในการตั้งค่ารหัสผ่านแล้ว ก็จะทำให้ผู้ไม่หวังดีสามารถคาดเดารหัสผ่าน และเข้าถึงข้อมูลของท่านได้อย่างง่ายดาย Password คือรหัสผ่านหรือสิ่งที่ใช้สำหรับยืนยันความถูกต้องของตัวบุคคลนั้นๆ และการใช้งานรหัสผ่านจึงช่วยป้องกันความปลอดภัยการเข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบ คำแนะนำในการตั้งรหัสผ่าน ควรใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกันในแต่ละบัญชี และไม่ซ้ำกับรหัสผ่านเดิมที่เคยใช้งานมาก่อน ทำให้รหัสผ่านยาวเข้าไว้ ความยาวยิ่งมาก ผู้ที่ไม่ประสงค์ดียิ่งคาดเดายากมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ไม่ควรนำมาใช้เป็น password หนึ่ง ข้อมูลที่ใช้ในการระบุตัวตนทั่วไป อย่างเช่นชื่อนามสกุล เลขประจำตัวต่างๆ หรือวันเดือนปีเกิด สอง ข้อมูลการติดต่อ อย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ สาม ชื่อบุคคลรอบข้าง หรือแม้กระทั่งชื่อสัตว์เลี้ยง สี่ คำที่พบในพจนานุกรม สิ่งที่ไม่ควรนำมาใช้เป็น password เช่น คำทั่วๆไปที่มีการสะกดจากหน้าไปหลัง ใช้รูปแบบตัวอักษรหรือตัวเลขที่เป็นที่นิยม หรือใช้รูปแบบการตั้งรหัสผ่านที่คล้ายคลึงกันในแต่ละบัญชี ข้อควรปฏิบัติเพิ่มเติม ในแต่ละบัญชีควรมีการตั้งรหัสผ่านที่แตกต่างกัน ไม่ควรใช้รหัสผ่านเดิม หากแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ใดมีการเปิดเผยยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นตอน ควรเปิดใช้งานในส่วนนี้ด้วย และตรวจสอบการเข้าถึงบัญชีเป็นประจำ ออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งาน ไม่ควรเลือกใช้งานประเภทจำรหัสผ่านบนเว็บไซต์ ไม่ควรจดรหัสผ่านลงกระดาษหรือในไฟล์เอกสารที่ไม่มีการป้องกันการเข้าถึง ไม่เปิดเผยรหัสผ่านให้ผู้อื่นได้รับทราบ รหัสผ่านที่ดีควรเป็นอย่างไร เพราะการตั้งรหัสผ่านหรือ password ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และต้องให้ความสำคัญ และไม่ควรใช้รหัสเดียวกันกับทุก Account เพราะจะทำให้สืบค้นได้ง่ายและคาดเดาได้ไม่ยากด้วยค่ะ รหัสผ่านที่ดีควรมีความยาวที่เหมาะสมประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตัวอักษร ไม่ยาวเกินไปจนจำไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้สั้นเกินไปจนสามารถคาดเดาได้ง่ายจนเกินไป ใช้ทุกอย่างบนแป้นพิมพ์นั่นก็คือมีทั้งตัวอักษรตัวเล็ก ตัวอักษรตัวใหญ่ รวมถึงตัวเลข และแป้นสัญลักษณ์ก็ควรจะใส่ลงไปด้วยเพื่อความหลากหลายในการใช้รหัสผ่านของคุณ เทคนิคการตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัยและจำง่าย ถ้าไม่อยากเสี่ยงถูกแฮ็กรหัสผ่านหรือ password ต้องระวังและหมั่นเปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆ หรือจะเลือกใช้เทคนิคในการตั้งรหัสผ่านต่อไปนี้ดูก็ได้ เทคนิคที่หนึ่ง ตั้งรหัสผ่านตามเพลง คือการนำสิ่งที่เราชอบมากๆ มาตั้งเป็นรหัสผ่าน อย่างเช่น เพลงจากศิลปินที่เราชอบ เพราะจะเป็นสิ่งที่เราสามารถจดจำได้ง่าย และคาดเดาได้ยาก เช่น เพลงโปรดของคุณ เทคนิคที่สอง ตั้งรหัสผ่านจากกีฬาที่ชื่นชอบ เทคนิคนี้อาจนำนักกีฬาในดวงใจมาตั้งเป็นรหัสผ่านโดยใช้ทั้งชื่อและเบอร์เสื้อของนักกีฬา อย่างเช่น หากเป็นแฟนคลับวอลเลย์บอลหญิง อาจใช้ชื่อนักกีฬาอย่างเช่น ชัชชุอร โมกศรี ตามด้วยหมายเลขลำดับที่ สิบเก้า มาใช้ประกอบในรหัสผ่านได้ค่ะ เทคนิคที่สาม ตั้งรหัสผ่านด้วยการกลับภาษา คือการตั้งรหัสเป็นภาษาไทย แต่แป้นพิมพ์ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ยกตัวอย่างเช่น อยากใช้คำว่า โซลเกาหลีใต้ พอนำมากลับเป็นภาษาจะทำให้กลายเป็นรหัสที่ซับซ้อน เทคนิคที่สี่ ใช้ตัวเลขแทนตัวอักษรบางตัว การใช้ตัวเลขเข้ามาผสมกับตัวอักษรในรหัสผ่านจะยิ่งทำให้แฮ็กข้อมูลได้ยากขึ้น ซึ่งมีตัวเลขที่มีลักษณะคล้ายตัวอักษรมากมาย ช่วยให้จำได้ง่าย เช่น ตัวอักษร O กับตัวเลข ศูนย์ ตัวอักษร A กับเลข สี่ ตัวอักษร I กับเลข หนึ่ง ตัวอักษร S กับเลข ห้า นำมาประกอบในรหัสผ่านได้ในรูปแบบนี้ค่ะ วันนี้เด็กๆได้รับความรู้เรื่องการตั้ง password อย่างไรให้ปลอดภัยแล้ว คลิปหน้าจะเป็นความรู้เรื่องของอะไรนั้น อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ครูตั๊ก มารับชมคลิปดีๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ